เป็นวันแรกที่ลงทำการแข่งขันนะครับก็ยัง มีข้อผิดพลาดหลาย ๆ อย่างนะครับทั้งรับเสิร์ฟทั้งตีทั้งเรื่องต่อบอลนะครับส่วนใหญ่ก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็วันนี้เอาตัวรอดได้จริง ๆ เสียดายค่อนข้างเสียดายในเซตที่3นะครับที่ ไม่สามารถปิดเขาได้ในเซต3นะครับไม่งั้นเซต4เราก็จะสบายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเก็บข้อผิดพลาดไปประชุมในวันนี้นะครับเพื่อที่จะทำการแข่งขันพรุ่งนี้กับกาตาร์ครับ
วันนี้ในเซตที่เรากลับมาอย่างโดยเฉพาะเซตสุดท้ายเนี่ยค่ะ ถือว่าเขาค่อนข้างกดดันนะ เราวางแผนกันมายังไงตอนลงไปเซตสุดท้าย
คือด้วยเซตที่4เนี่ยเราได้เซตเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังใจมันก็มาแล้วก็คือพยายามจะบอกน้องๆอยู่แล้วครับว่าไม่ต้องกดดันอะไรนะครับพยายามเล่นให้เต็มที่คือโฟกัสที่ทีมเราก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคู่แข่งเนี่ยจะเก่งหรือจะไงก็แล้วแต่เขาเราพยายามทำเซลให้ดีแล้วก็เรื่องของ defense ก็เป็นในเรื่องของเกมครับ
หลังจากเสียเซตแรกไปตอนนั้นกำลังใจยังโอเคอยู่ไหมคะ
ก็ยังโอเคครับยังโอเคเพราะว่าคือมันก็เรื่องของสภาพจิตใจต้องบอกว่าน้องๆวันนี้ค่อนข้างนิ่งนะครับค่อนข้างนิ่งค่อนข้างสอบผ่านเลยแหละสำหรับเกมแรกในวันนี้ครับก็ฝากแฟนๆช่วยส่งกำลังใจเชียร์พวกเราด้วยครับ